ครับวันนี้
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ไปหากินพ่อกันครับ <laughs> แต่ก็นำมากินนี่ครับ <laughs> อ่าเต็มหม้อเต็มหม้อเต็มคาราเบล
โอ้ดัมโบตะแม่ใครครับ โอ้
คักขนาดเลยวะ มันสิสุกง่ายบ่เราบ่พาท้อง
เอามันสู่ไฟบ่ได้ดอกอิหยังก็ได้
ใส่เครื่องใบขามใส่ยอดสมปอย
เนาะ
มาพี่น้องมากินข้าวน้ำกันมานี่แซ่บๆครับ ดูเงี้ยนโจเจียว เคยคือว่าเขาบักเสียดได้หลายแต่คือบ่เห็นลง
จักคุยมันถือถุงปุ๋ยมันมัน
<laughs> มาเป็นถุงปุ๋ยหมากยางบ่ นะครับ
มันโยมันกำถุงอยู่นะ
แต่ว่าปีนี้หมอดู
เต็มกับ
หมอดูหมอดูหมอหมอไฟดังครับ
เต็มกับพี่น้องคุณมันจะโตไข่ๆ
ไล่มาสองเทีย
อ่าพี่น้องครับ
กันยาสิงหา
ต้มเอื้องเราก็สิลงกรุงเทพครับ
ประเทศไทยเจอนักอีก
นี่ โอ้อันนี้ไข่ที่นี่พี่น้องนี่
เป็นน้ำฝนบ่เป็นน้ำทะเล
ไข่ยายนี่ไข่ครับ
น้ำมาจากใกล้ได้
มีเตือนไงมันกินต้มอึ่งเนาะ
<laughs> เยอะเตหากินพ่อกันครับ <laughs> เยอะเตหากินพ่อกัน
คันเราบอกเขามากินต้มอึ่งน้ำไหนข้าวมันกันนะขี้เตอ
เออ เออติโดมันธรรมดาดิ
ต้มอึ่งครับอึ่งคนแร้ก
นี่ครับโอ เสียดายมาขึ้นบ่เลยโทรศัพท์ไปนำ
โอ้ยช็อตช็อตกรุบกรุบ
จอดกบกบครับพี่น้องใกล้เปียงบ่ตกสาคนน่ะ
อืมนี่ครับพี่น้อง
ขายใหญ่ ต้มใส่อีหยังก่อนใส่หยอดอีหยังก่อนให้พี่น้องเขาเบิ่งกันน่ะ
สมบอยสมบอย
อ่านี่เคยเห็นว่าครับยอดสมปอยครับว่านพระขาได้นี่ นี่ยอดสมปอยต้มใส่อึ่งพี่น้อง เจ้าเคยเห็นบ่นี่ นี่แต่ว่าที่ใส่ย่ำได้บัดนี้อึ่งคือจังเปี้ยเบิดแล้วครับ
โอ้ยเปียหมดแล้วครับนั่น
โอเทลงไปแล้ว
ใส่ลงไปแล้ว
โอ้แสดงว่าต้นบางใหญ่ได้นี่ นี่ครับ
เอามาห่อบอกไง
บ่ได้ใส่ใบขามนะครับใส่ยอดสมปอย
ใส่ใส่หน่อยก็กระสมไปแล้วใส่หลายก็สมพอดี
อืม นี่ตาใส่แล้วว่า
เป็นผักเป็นผักไป
ใส่ใส่หน่อยสมหน่อยใส่หลายสมหลาย ขันบ่ใส่ผงชูรสได้ตามันกินได้ปะล่ะ
มันก็บ่แซ่บบ่
<laughs> ยายยายเรากูแปลสมัครกระปุ่นแล้ว <laughs> เออชิมอีกแล้ว อ่ามันสุกๆด้วยใช่
เดี๋ยวผมเจอกัน
อืม
โอ้
ยังไงเอาพ่อหอมใส่อีกมันยังหวาน
หอมยัง
หอมหอมใส่อีกมันยังหวาน
อืม แล้วน้ำตาลได้แล้ว มันสมบ่มันสมไม่เลียว
หืม ส้ม
สมแล้ว มึงชิมมึง
ส้ม
ตามคนร่วมกัน
เดี๋ยวชิมบางยาบัดนะพี่น้องครับ ชิมเหมือนกันนะ
นี่คือ
โอ้หวานแซ่บแล้วครับ
ว่าทอด
ผ่านเดี๋ยวเจียวข้นน้ำกันนะพี่น้อง
โยนลงไป
เดี๋ยวเจียวข้นน้ำจะบาดกันครับ
ลอยลงลองลองลองเลย
นี่เจียวข้นน้ำจะบาดกันได้ครับบัดนี้ อันเผาเหมือนกันครับ
ข่อยถุงไร